ค่ะ เอานะ พี่จะบอกเธอพี่จะบอกเธอว่าถ้าเรายิงยุงมันจะอันตราย แล้วก็จับยาไงถ้าถ้ามันตะเลิดแล้วมันถ้ามันตะเลิดมันจะจับยา ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มาบอกจับแบบ
ตัวใหญ่มากจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหจระเข้ โอ้เรียกว่าเต็มคูน้ำข้างทางคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นจระเข้ที่หลุดออกมาครับวัยเนี่ยกำลังกินเก่งเลยแล้วก็กินจุ เขาประกาศตามหาเจ้าของด่วนครับอยู่ในพื้นที่คันธุรีครับท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็บอกว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ยรับแจ้งว่าจระเข้เนี่ยหลุดนะครับหลุดไปกี่ตัวไม่รู้ครับแต่เบื้องต้นเนี่ยจับได้แล้วสองตัวในคลิปคุณผู้ชมเห็นนะครับว่าตัวใหญ่มาก มีคอมเมนต์มาถามว่าโอ้โหเนี่ยตัวใหญ่ด้วยนะจับได้หรือยังเนี่ยเขาก็บอกว่าจับได้แล้วครับสองตัวนี่โอ้โหแต่ตัวใหญ่มากคุณผู้ชม ไม่รู้ว่ากินอะไรเข้าไปตัวมันใหญ่มากนะครับข้อมูลเนี่ยมาจากทางสวัสดีชัยยานะครับก็มีการอัปเดตข้อมูลว่าเป็นจระเข้ที่หลุดออกมาครับอยู่ในพื้นที่ตำบลคันธุรี โดนชุดไกรทองเนี่ยควบคุมตัวเรียบร้อยนี่ ในรูปคุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าถูกจับมัดเนี่ยไม่รู้ว่าขนาดตัวเนี่ยอะไรยังไง แต่ที่แน่ๆคือโอ้โหใครไปเจอเนี่ยนะครับใครไปเดินไปเนี่ยกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเป็นอาหารแน่นอน ตัวใหญ่จริงๆเนี่ยต้องใช้กี่คนถึงจะจัดการได้เขาบอกเป็นชุดไกรทองเลยนะครับ เนี่ยทางเพจ Facebook สวัสดีชัยยาเนี่ยสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขาลงภาพคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าจระเข้เนี่ย โดนมัดปากนะครับมัดบริเวณกลางตัวด้วยมัดหางด้วยนี่ครับแล้วทีมชุดไกรทองก็ยืนถ่ายภาพกัน โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆ นะครับหลุดไปกี่ตัวไม่รู้นะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยจับได้สองตัวแล้วหลุดมาจากไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวคงต้องให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาไปตรวจสอบแล้วก็ไปดูทีว่าใครเป็นเจ้าของหลุดจากสวนสัตว์หรือไม่หรือว่าใครเลี้ยง เพราะว่าตัวใหญ่มากจริงๆครับโอ้โหขนลุกเลยนะครับเดินเนี่ยดูคุณผู้ชมดูในคลิปเนี่ยมันจะเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเนี่ยโอ้โห แล้วฝนก็ตก นะครับหาอะไรกินไม่รู้นะครับแต่ถ้ากลางคืนเนี่ยผมว่าโอ้โห เสียวขาเลยครับกลัวขาขาดจริงๆบรรดาทาสหมาทาสแมวคนรักสัตว์ต้องห้ามพลาดงานนี้อย่างเด็ดขาดนะครับเราจะไประเบิดความมันกันครับในวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ครับไปพบกับบรรดาเซเลบเพชรไอดอลนะครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนำโดยน้องจุ๊มเหม่งครับจากบ้าน Japan and Friend นะครับน้องโอลาฟน้องบะจ่างน้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์น้องวาแวร์เป็ดมีผมอีกทั้งมีโชว์พิเศษนะครับจากพี่ตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งคนดังเนี่ยนะครับจะมาร้องเพลงในงานของเราด้วยครับงานนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับภายใต้ชื่องาน Pet in Wonderland สองพันยี่สิบสอง นะครับไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับเวสเกตฮอลล์ชั้นสี่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่า สามทุ่มความสนุกมากมายรอทุกคนอยู่ครับ